คลิปนี้เรามาเขียนคิ้วสวยด้วยดินสอราคา 20 บาทกันค่ะ ฝากกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่วรรณกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ คลิปการใช้ดินสอเขียนคิ้วในตลาดที่ขายกันอยู่ 20 บาทนะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้วของจีนนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะเคยเห็นกันแล้วนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีอยู่หลายสีเหมือนกันนะคะ เวลาเราซื้อมาหัวมันก็จะเป็นแบบทรงกลมๆนะคะ แต่พอเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราต้องมาเหลาให้มันเป็นทรงลักษณะปากเป็ดแบบนี้นะคะ มันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเขียนคิ้วได้ง่ายขึ้น แล้วก็เส้นคมขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดเราซื้อดินสอแบบถูกๆ 20 บาทอย่างนี้มาใช้แล้วเนี่ย เราจะเขียนยังไงให้มันสวยขึ้นนะคะสำหรับคิ้วของเราค่ะ สำหรับน้องๆมือใหม่นะคะ ที่ยังเขียนคิ้วไม่ค่อยเก่งนะคะ เราก็จะต้องมีการวัดตำแหน่งของคิ้วก่อนนะคะ ซึ่งพี่วรรณก็เคยทำคลิปการเขียนคิ้วไว้ให้ดูแล้วหลายคลิปนะคะ แต่เดี๋ยวยังไงจะทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ก็คือการ เริ่มเขียนคิ้วนะคะตำแหน่งหัวคิ้วนะคะ เราจะอยู่ที่ หัวตาตรงกระปีกจมูกอย่างนี้นะคะ นี่คือตำแหน่งหัวคิ้วนะคะ แล้วก็ตำแหน่งจุดโก่งคิ้วก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ปีกจมูกผ่านกลางลูกตาดำนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จุดสิ้นสุดของคิ้ว ความยาวคิ้วนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เมื่อเราได้ตำแหน่งของคิ้วทั้งหมดแล้วนะคะ คราวนี้ก็มาเริ่มเขียนคิ้วกันเลยค่ะ โดยเริ่มวาดตั้งแต่เส้นใต้ท้องคิ้วไปนะคะ ช่วงบริเวณหางคิ้วนะคะ ค่อยๆไล่วาดไปแล้วก็เติมสีคิ้วไปตามกรอบที่เราลงตำแหน่งไว้นะคะ แล้วก็ช่วงหัวคิ้วเนี่ยก็ให้เราวาดด้วยวิธีการ สะบัดขึ้นตรงๆนะคะ ตามเส้นขนคิ้วนะคะ เมื่อเราเริ่มได้โครงแล้วนะคะ คราวนี้เราใช้คัตเติ้ลบัดนะคะ ในการช่วยเกลี่ยสีนะคะ ไม่ให้เส้นมันคมมากเกินนะคะ ในกรณีที่เราไม่ได้มีแปรงแต่งหน้าหรือว่าไม่ได้มีอุปกรณ์ช่วยในการเขียนคิ้วมากนะคะ เราก็ใช้คัตเติ้ลบัดในการช่วยได้ค่ะ แล้วก็ลบตำแหน่งคิ้วที่เรามาร์กเอาไว้ออกนะคะ เพื่อจะได้รูปโครงคิ้วที่ดูคมแล้วก็เข้ารูปนะคะ ตามที่เราต้องการ ตรงจุดไหนหรือตำแหน่งไหนเมื่อเราดูแล้วเนี่ยเส้นมันขาดหายไปนะคะ เราก็ใช้ดินสอในการเติมได้เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะข้างหนึ่งนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปเขียนอีกข้างหนึ่งนะคะ เพื่อความชัวร์แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการได้ทรงคิ้วที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดทั้งสองข้างนะคะ ก็ใช้วิธีการวัดตามที่พี่วรรณบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปได้เลยค่ะ และนี่ก็คือคิ้วที่ได้จากการใช้ดินสอ 20 บาทเขียนนะคะ สีก็จะออกมาเป็นโทนน้ำตาลแดงนะคะ เบอร์ 4 ที่พี่วรรณซื้อมานะคะ ก็ถ้าเกิดเรารู้หลักวิธีการเขียนคิ้วที่ถูกต้องนะคะ คิ้วก็สวยค่ะ แม้ว่าเราจะใช้ดินสอเขียนคิ้วราคาแค่ 20 บาทนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ แล้วก็ทำตามที่พี่วรรณบอกนะคะ ส่วนสีของดินสอนั้นจะใช้สีอะไรก็ดูพื้นสีของผมเราเป็นหลักนะคะ ขอให้อ่อนจากสีผมเรามานิดนึงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พี่วรรณก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ